ตัดเลยใจร้อนอยากเห็นงานแล้ว อุ้ยมีน้อยจังมีแค่6ลูก6ลูกรวมรีวิว เป็น6ลูกที่รวมรีวิวนะคะลูกค้าตัวนี้ เสื้อยืดดำ เอ้า ผิดฝั่งหรือเปล่า แกดึงผิดฝั่งจ้ะ
ก็ผิดฝั่งไงที่ไม่อยากออก
เอ้า มา ยืดดำว่ะ ต่อเลย ยืดดำเสื้อยืดดำ
ตามแฟชั่น
ยืดดำนี่แหละ
ตามไม่เฉย
เสื้อยืดดำตัวนี้รู้สึกเหมือนจะรวม
คอนแทคคือ
หญิงชาย
กินอะไรมา
มาแล้วพี่วัชรพร ยืดดำตัวนี้นะคะ สวยมาก เป็นงานรวม ตัวนี้จะเป็นงานรวมชายหญิงเนาะ ตัวนี้จะเป็นงานรวมชายและหญิงจ้ะแม่ เสื้อยืดดำล้วนล้วนแบบล้วนจริงๆทั้งลูกเลยคุณแม่ นะคะโชว์เลย นี่ ไซส์นะคะไซส์ก็จะเริ่มต้นที่ S M L นะคะ XL รวมแบบมาเลยค่ะตัวนี้ อะไรอย่างอ๋อ นี่ สีหน้าฉันผ่องแน่เลยเพราะว่าสีดำมันดูดแดดดูดแสง นะคะ
ไนกี้ครับ
ไนกี้จ้า จำนวนตัวก็ประมาณ200 200ประมาณ200 220ประมาณนี้คุณแม่ งานรวมแบบชายหญิงนะคะ ค่าสีไปเลยเอ้ยไม่ใช่ค่าสีค่าสกรีนค่าสกรีนงานปัก นะงานแต่งอะไร รวมแบบไปเลยนะคะไปลุ้นแบรนด์ได้นะจ๊ะตัวนี้ไปลุ้นแบรนด์ได้ กางเกงไหมพรมวันนี้ยังไม่ได้เปิดครับวันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวจะมารันให้นะคะคุณแม่ นี่ค่ะ สายประมาณนี้ยืดขาเปิดไปแล้วครับ ยืดขาเปิดไปช่วงรอบเช้าแล้วจ้ะแม่จะหมดแล้วนะน่ะไป F ได้เลยนะแม่ไม่ก็ไปดูคลิปหนูแล้วก็ตามไป F ที่หลังได้ล็อตเนี้ยสวยมาก งานผ้าใหม่เยอะมากสกรีนแบบโคตรเยอะเลย สวยสุดๆไปจองกันได้มันใกล้หมดแล้วตัว WT กว่าจะเข้ามารออีกนานเลยเพราะฉะนั้นรีบไปจองเลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้ใช่ไหมนี่เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้ของ MLB จ้า ว้าว MLB Yankee นะคะเท่มากตัวนี้ งานอุ้ย Pink Panther มาแล้วลูกแม่ น่ารักมาก ยืดดำตัวนี้ 4,500 บาทนะคะยืดดำตัวนี้ 4,500 45 กิโลค่ะคัดถ่ายด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะตัวนี้ สวยอะลูกค้ารวมชายหญิงนะคะคุณแม่ 4,500 ขายหญิงและชายได้เลยนะคะนี่ ไซส์เริ่มต้นที่ S นะคะ S M L XL 2XL งาน oversize มีออก Nike ค่ะนี่ งานเท่มาก งานสวยงานเนี่ยพวกสกรีนเบิ่มๆอย่างเงี้ยคุณแม่ดูสิ สกรีนเบิ่มๆแบบเนี้ยถูกใจไหม อุ๊ยสวยว่ะ เท่มาก อะไร โอ้ยลวง สกรีนนะคะสกรีนรวมแบบรวมทรงไปเลยคุณแม่ อุ้ยจำนวนตัวเยอะไม่เล่นนะนี่ จำนวนตัวเยอะมากมีติดคอปกไปด้วยนะคะลูกค้า รหัส CF มาเลยจ้ะ ขอไข่33ลูกรีวิวนะคะขอไข่33งานเสื้อยืดดำล้วนงานคอกลมแขนสั้นนะคะอาจจะมีติดปนคอปกไปด้วยนะคะลูกค้า เสื้อยืดดำนะคะ Uniqlo จ้า แบรนด์มีแน่นอนเอาไปลุ้นกันได้นะไปเช็คกันได้ นี่สไตล์เป็นงานแบบรวมแบบชายและหญิงใช่ไหมเพราะฉะนั้นลูกค้าสไตล์เขาจะแยกกันชัดเจนนะสกรีนผู้หญิงสกรีนผู้ชายอย่างเงี้ยคืองานจะออกไปแนวแบบคนละ way เลย ก็คัดเป็นกองหญิงกองชายได้นะคะลูกค้า ขอไข่33ค่ะคุณพี่ตัวนี้นะคะงานเสื้อยืดดำ45กิโลจ้ะยืดขาวเปิดไปแล้วช่วงเช้า นะยืดขาวหนูเปิดไปแล้วช่วงเช้า ตัวไหนจ๊ะตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ 4,500 ค่ะคุณพี่สนใจรับรีวิวพิมพ์มาได้เลยขอไข่33ค่ะระบบดูดเหมือนเดิมนะคะชำระเงินออนไลน์แล้วก็แจ้งที่อยู่จัดส่งกับแอดมินหลังบ้านได้เลยนะจ๊ะวันนี้เท่มาก งานป้ายห้อยด้วยนะคะ สวยมากอันนี้หนูมาเปิดเช็คงานให้ลูกค้าชมนะคะตัวนี้จะไม่ได้เป็นโปรส่งฟรีนะจ๊ะถือว่าหนูเอามารันให้เนาะนะคะ ลูกค้าขอรีวิวมาเยอะมากยืดดำแล้วก็ตอนนี้กำลังมาแบบเป็นกระแส นะคะ อันนี้ไปลุ้นได้นะคะลูกค้า เดี๋ยวให้ดูทรงก่อน ให้ดูทรงก่อน หนูไม่อยากดึงสกรีนลูกค้าถ้าอันเนี้ยแม่เอาไปแล้วแม่ก็ ดึงสกรีนได้นะ ซูมให้หน่อย ไปลุ้นกันได้นะคะตัวนี้ งานคละแบบเลยชายและหญิง
เฮ้ย
รวมหญิงชายเอาง่ายๆ 4,500 บาทเท่านั้นลูกค้า โอ้ยเยอะมากเดี๋ยวขออนุญาตล่างๆหน่อยเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตล่างๆหน่อยเลยนี่สกรีนยันก้นกระสอบนะคะคุณแม่ นี่ ได้เลยขอไข่33ค่ะโปโลรับลอเลน
โปโลลาฟลอเรน
อุ้ยตัวนี้สวยอะ The Princess Cinderella ป้ายดิสนีย์ด้วย The Princess Cinderella ซูมให้พี่หน่อยป้ายดิสนีย์ สวยมากคุณแม่ ขอไข่33นะจ๊ะตัวนี้ งานเสื้อยืดดำ สกรีนเยอะสุดๆสนใจสั่งซื้อพิมพ์มาในไลฟ์นี้หรือว่าย้อนดูคลิปนะคะลูกค้าแล้วถูกใจลูกรีวิวไม่อยากเปิดลูกใหม่ลุ้นอย่างเงี้ยนะคะพิมพ์รหัส CF ไว้ได้เลยขอไข่33นะคะลูกค้าค่ะ งานสวยๆเยอะเลย แม่ไปคัดขายได้ทั้งหญิงและชายเลยนะตัวนี้นะคะ นี่มันเยอะมากเลยนะลูกค้าเนี่ยหนูยิ่งโกยล่างๆมาสกินเขาก็ยังเยอะอยู่ยังมีออกเลยเอ้ย MLB หรอ MLB ค่ะตัวนี้ สวยมากนะคะลูกค้าค่ะ เอาไว้นี่เลย หนูฝากงานไว้ด้วยนะงานเสื้อยืดดำนะคะคุณแม่ป้ายแพนด้าเปิดงาน test งานหน้าไลฟ์วันนี้นะคะได้ดูเป็นขวัญตากันแล้วนะคะ ลูกรีวิวยังว่างจากคุณแม่ขอไข่ 33นะคะขอไข่33 F มาได้เลยหลังบ้านหรือหน้าไลฟ์ตอนนี้ได้เลยกางเกงผ้าร่มหนูยังไม่ได้เปิดเลยพี่นวลชวีตัว ML13 ใช่ไหม ML13 ใช่ไหมจ๊ะโอ๊ยผ้าร่มผู้ชายขาสั้นโอ้ไม่ใช่ตัวนั้นเป็นขายาว ไม่ได้เปิดเลยแม่ไม่ใช่ติดจองไปแล้วเหรอ นี่หนูขอดูโชว์บนราวให้ชมก่อนนะคะ detail งานประมาณนี้นะคะรวมชายและหญิงเลย45 กิโลจากตัวนี้นะคะลูกค้า ขอไข่33นะจ๊ะ ลูกใหม่อะไรจ้านี้ พอพาน92นะคะอยากได้ลูกใหม่เอาไปลุ้นได้ค่ะพอพาน92นะคะลูกรีวิวหนูยังว่างนะ CF มาได้เรื่อยๆเลยนะคะหรือว่าถามแอดมินหลังบ้านก่อนได้นะจ๊ะ นี่ อุ้ยอันนี้เวอร์มากสวยมากนะคะผม ต่อไปเป็นลูกที่เท่าไหร่นะ <laughs> ลูกที่7แล้วนะต่อไปเป็นเปิดงานลูกที่7แล้วนะลูกค้า อะไรวะลูกที่7อ่ะ
MLW10
แจ็คเก็ตฟีดแฟชั่นพี่จินอยู่ไหมเนี่ย ฟีดมาแล้วหนูเอามาแล้ว แจ็คเก็ตฟีดแฟชั่นค่ะ ต่อให้เลย เดี๋ยวจะมีเปิดสายเดี่ยวให้ยืดให้ด้วยลูกที่8นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วฝากไว้ด้วยครับผม